สืบค้นอย่างไรให้ได้ผลตามต้องการ เคยหรือไม่ที่สืบค้นข้อมูลทีไรก็ไม่พบข้อมูลที่ตรงความต้องการ ทำไมสืบค้นแล้วไม่พบข้อมูล พิมพ์เป็นประโยคยาวๆ เช่น การขายของทางออนไลน์ วัคซีนรักษาโรคโควิดในประเทศไทย พิมพ์ข้อมูลที่ไม่จำเป็นเข้าไปด้วย เช่น ประเภททรัพยากร หนังสือการขายของทางออนไลน์ บทความวัคซีนรักษาโรคโควิดในประเทศไทย เลือกแหล่งข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง เช่น ต้องการสืบค้นบทความวารสาร แต่เลือกสืบค้นจากฐานข้อมูลหนังสือ หรือต้องการสืบค้นหนังสือที่ให้บริการในห้องสมุดจาก SWU Discovery ซึ่งต้องเลือกกลุ่มทรัพยากรเป็น SWU Library Catalog แต่ไปเลือกกลุ่มทรัพยากรที่สืบค้นเป็น SWU e-Resource การสืบค้นให้ได้ผลที่ตรงความต้องการต้องทำอย่างไร ก่อนการสืบค้นข้อมูลทุกครั้ง เราควรจะต้องทราบว่า เรื่องที่ต้องการสืบค้นคืออะไร ต้องใช้คำค้นใดบ้าง ต้องการทรัพยากรประเภทใด สืบค้นได้จากแหล่งใด สืบค้นด้วยวิธีการใด 7 วิธีการในการสืบค้นเพื่อให้ได้ผลการสืบค้นที่ต้องการ เริ่มจากการกำหนดคำค้นหรือคำสำคัญ Keyword 2. ใช้เครื่องหมายช่วยในการสืบค้น Wildcard 3. สร้างเงื่อนไขในการสืบค้นโดยใช้ตัวเชื่อม Operator 4. เลือกแหล่งข้อมูลหรือกลุ่มทรัพยากรที่ต้องการสืบค้นให้เหมาะสม 5. เลือกวิธีการสืบค้นที่เหมาะสม 6. กรองผลการสืบค้น และสุดท้ายจัดเรียงผลการสืบค้น 1. การกำหนดคำค้นหรือคำสำคัญ คำค้นหรือคำสำคัญเป็นได้ทั้งคำและกลุ่มคำหรือวลี ที่ถือเป็นคำสำคัญของเรื่องที่ต้องการ การขายของทางออนไลน์คำสำคัญคือ การขาย ออนไลน์ วัคซีนรักษาโรคโควิด-19 ในประเทศไทย คำสำคัญคือ วัคซีน โควิด-19 ประเทศไทย การกำหนดคำค้น เป็นการช่วยเพิ่มความเข้าใจที่ชัดเจนในเรื่องที่ต้องการ เพื่อให้ได้คำค้นที่ตรงประเด็น รวมถึงคำค้นอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ตัวอย่างเช่น พฤติกรรมของผู้บริโภคในการตัดสินใจซื้อสินค้าทางออนไลน์ ในการกำหนดคำค้นนั้น ควรจะต้องมีการปรับเปลี่ยนคำที่ใช้ตามความเหมาะสม ทั้งคำที่มีความหมายเหมือน ใกล้เคียง หรือคำที่มีความหมายกว้างกว่า แคบกว่า ทั้งนี้ในการระบุคำค้นเพื่อการสืบค้น จะต้องเริ่มจากการใช้คำค้นที่เป็นประเด็นหลักก่อน หากพบผลการสืบค้นจำนวนมาก จึงค่อยๆเพิ่มคำค้นอื่นตามลำดับความสำคัญ จนได้จำนวนผลการสืบค้นที่ต้องการ 2. ใช้เครื่องหมายช่วยในการสืบค้น การใช้เครื่องหมายร่วมกับคำค้น ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยให้การสืบค้นตรงตามความต้องการมากขึ้น เครื่องหมายพื้นฐานที่ใช้กันบ่อยๆ ได้แก่ เครื่องหมาย quotation mark หรือเครื่องหมายอัญประกาศ ใช้สำหรับการกำหนดให้คำค้นที่อยู่ในเครื่องหมายนี้ ปรากฏตามที่พิมพ์ เหมาะกับการสืบค้นด้วยกลุ่มคำหรือวลี โดยเฉพาะคำภาษาอังกฤษเช่น environmental management coronavirus disease ผลการสืบค้นที่ได้คือคำทั้งสองคำจะอยู่ติดกันเสมอ หากพิมพ์คำค้นทั้งสองคำโดยไม่ใส่เครื่องหมาย quotation mark ผลการสืบค้นที่ได้คือคำทั้งสองคำอาจจะอยู่ติดกันหรืออยู่แยกกันก็ได้ เครื่องหมาย asterisk หรือเครื่องหมายดอกจัน ใช้สำหรับการละตัวอักษรตั้งแต่ศูนย์ตัวอักษรขึ้นไป ซึ่งจะวางตรงจุดใดของคำค้นก็ได้ เช่น manage ดอกจัน ผลการสืบค้นที่ได้คือ manage manage manager management และเครื่องหมายสุดท้ายที่จะมาแนะนำในวันนี้คือ เครื่องหมาย question mark หรือเครื่องหมายคำถาม ใช้แทนตัวอักษร 1 ตัวอักษร เช่น W O M question mark N ผลการสืบค้นที่ได้คือ woman women F I B 2 question mark ผลการสืบค้นที่ได้คือ fiber F I B E R และ F I B R E 3. สร้างเงื่อนไขการสืบค้นโดยใช้ตัวเชื่อม Operator กรณีที่มีคำค้นมากกว่า 1 คำ เราสามารถสร้างเงื่อนไขการสืบค้นโดยใช้ตัวเชื่อม เพื่อให้ได้ผลการสืบค้นที่ตรงความต้องการและครอบคลุมยิ่งขึ้น คำแรก and สำหรับการกำหนดให้ค้นหาทุกคำ เช่น วัคซีน and โควิด โดยกำหนดให้ค้นหาจากชื่อเรื่อง ผลการสืบค้นที่ได้คือ จะต้องมีสองคำปรากฏอยู่ในชื่อเรื่อง นอกจากการใช้คำว่า and แล้ว การเว้นวรรคระหว่างคำก็ถือเป็นการใช้เงื่อนไข and ได้เช่นกัน Or สำหรับการกำหนดให้ค้นหาอย่างน้อยหนึ่งคำ การค้นหาจากชื่อเรื่อง prevention or symptom or treatment โดยกำหนดให้ค้นหาจากชื่อเรื่อง ผลการสืบค้นที่ได้คือคำใดคำหนึ่งจะต้องปรากฏอยู่ในชื่อเรื่อง Not สำหรับการกำหนดให้ไม่ต้องค้นหาคำที่กำหนด เช่น virus not COVID โดยกำหนดให้ค้นหาจากชื่อเรื่อง ผลการสืบค้นที่ได้คือ ในชื่อเรื่องจะต้องมีคำว่าโคโรนาไวรัสปรากฏอยู่เท่านั้น โดยต้องไม่มีคำว่าโควิด สำหรับ EP นี้จะนำเสนอใน 3 วิธีในการสืบค้น เพื่อให้ได้ผลการสืบค้นที่ต้องการ 4 วิธีการในการสืบค้นจะมีวิธีการใช้งานอย่างไรบ้าง ติดตามใน EP ถัดไปนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลข่าวสาร อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน มาเติมเต็มความรู้ไปด้วยกันกับช่องของเรา oklib Channel